สวัสดีครับ
เออผมชื่อเด็กชาย
ผมชื่อเด็กชาย
ชื่ออะไรชื่ออะไรเด็กชายอะไร ชื่อหนูชื่ออะไรลูก นามสกุล นามสกุลอะไรลูก นามสกุลอะไรบอกสิ อ่ะแล้วเรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไรลูก เรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไรครับ ดังๆ ดังๆ
แล้ว
เออต้องเสียงดังฟังชัดเข้าใจไหมลูก ไหนแนะนำตัวใหม่ พร้อม action แนะนำตัวสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เออสวัสดีครับ ดังๆสวัสดีครับ
อะไรครับ
เออผมชื่อเด็กชาย
ผมชื่อเด็กชาย
ชื่ออะไร
อีดู
ดังๆสีโด
อีดู
เดี๋ยวเรียนการแสดงต้องออกเสียงชัดๆเข้าใจไหมค่อยๆฝึกเข้าใจไหมครับโอเค แนะนำตัวครบทุกคนแล้วใช่ไหมครับ ให้เวลาเบรก5 นาทีใครจะดื่มน้ำเข้าห้องน้ำไปเลยเดี๋ยวกลับมาด่วนไปลูกเบรกมาใช่ไหม